ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับมาเริ่มจากองค์แรกนะครับองค์แรกก็จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับเนี่ย เนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ผสมผง ดินกรองของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เลี่ยมพลาสติกนะครับ กันน้ำอย่างดีนะครับนี่ฮะ วันนี้ก็มาทำคลิปในห้องนะครับข้างนอกฝนตกก็จะ แสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์อกใหญ่นะครับเนี่ยดูเส้นขอบเส้นรัศมีนะครับเนี่ย นี่เส้นขอบในข้างในจะเรียวเล็กนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ แหวกม่านแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆอันนี้พิมพ์อกใหญ่นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือรอยปาดนะครับนี่ฮะ นี่แหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับพระสมเด็จ ฐาน3ชั้นปี15นะครับเนี่ย อันนี้ลงกรุไว้นะครับเนี่ยพอขึ้นจากกรุนะครับนี่เขาจะปั๊มหมึกแดงนะครับเป็นยันตุ๊กตาหรือยันนโมพุทธายะนะครับนี่ฮะ นี่ปี15นะครับนี่ฮะ พระสมเด็จเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่ฮะ นี่ลงกรุนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับนี่องค์นี้จะเป็น พระศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะนี่ด้านหลังจะมองเห็นลายผ้านะครับนี่ฮะ นี่เป็นเนื้อชินตะกั่ว สร้างประมาณปี 2500 หรือก่อนปี 2500 นะครับนิดๆนะครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีครบนะครับถือไม้เท้านะครับมีย่ามแบกกรดสะพายบาทนะครับ นี่ สร้างน้อยนะครับพิมพ์นี้นะครับพบเจอได้น้อยนะครับ นี่ท่านใดสนใจพระศิวลีหลวงพ่อกวยยุคต้นๆนะครับก็ทักเข้ามา นี่สีผึ้งนะครับนี่ก็เป็นสีผึ้งปี21นะครับ นี่ฮะมีตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับองค์นี้มี นี่ ปก นะปกใบมะขามนะครับนี่ปกใบมะขามก็มีนะครับมี นี่มีพระรอดองค์เล็กๆนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีตะเพียนเงินตะเพียนทองตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ มีไม้ลักไม้ยมนะครับอยู่ในนี้นะครับไม้กาฝากนะครับอยู่ข้างในนะครับ นี่เสน่ห์เมตตานะครับโชคลาภอันนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่เมตตาค้าขายนะครับ ไปพบปะเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อการงานดีมากนะครับเนี่ย หรือแม่ค้านะครับเรียกลูกค้าเสน่ห์เมตตาค้าขายนะครับ เป็นเสน่ห์นะครับ นี่แล้วมาดูตะกรุดนะครับ นี่ตะกรุดดูเชือกไนล่อนนะครับ เก่านะครับนี่ฮะนี่ด้านในเป็นมีเนียมนะครับ นี่ดอกนี้ยังอยู่นะครับ นี่เบานะครับ ดอกนี้เบาเชือกคาดเอวขาดนะครับเนี่ยเหลือแต่ดอกนะครับ นี่ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ องค์ต่อมา องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับ ปี14นะครับ นี่ปี14นะครับ หลวงพ่อพันวัดบางสะพาน นี่ฮะหลวงพ่อพันวัดบางสะพานก็ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระพุทธชินราชนี่ฮะดูด้านหลังเป็น หลังยันอย่างนี้นะครับ นี่ พระพุทธชินราชปี14นะครับหาได้ยากนะครับ พิมพ์เนี้ยพบเจอได้น้อยมากนะครับ เนี่ยสวยงามดูนะครับเนี่ยความคมชัดนะครับ เส้นแตกเส้น คมชัดนะครับ นี่ พระพุทธชินราชนะครับ เป็นพระประจำจังหวัดพิษณุโลกถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุด ในประเทศไทยนะครับเนี่ยมีเทวดารักษา9พระองค์เห็นว่าอย่างนั้นนะครับนี่ฮะน่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่กุมารทองนะครับ นี่ เป็นยุคแรกๆนะครับ นี่เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับเนี่ยพิมพ์เล็กนะครับ นี่ฮะมีครบหมดนะครับ อุ้มถุงเงินถุงทองมีสร้อยสังวาล เนี่ยมี กำไลข้อแขนข้อเท้านะครับ นี่ ด้านหลังก็จะมีอักขระยันนะครับ นี่เป็นอาบทองแดงนะครับ เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับนี่ฮะ นี่กุมารทองพิมพ์เล็กนะครับของหลวงพ่อกวย ครับ องค์ต่อมานะครับ นี่จะเป็นสิงห์คอยาวพิมพ์ใหญ่ เนื้อทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับเนี่ยสิงห์คอยาวเนื้อทองฝาบาทสร้างน้อยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พิมพ์ใหญ่ จะพบเจอได้น้อย เพราะว่าเนื้อนี่ฮะนี่การเทเหมือนกันเลยนะครับ จะเห็นรอยประกบอย่างนี้นะครับ นี่ มีรอยประกบ พิมพ์นะครับ นี่ จะมีเหมือนนี่ฮะนี่มีเป็นดาวแฉกๆตรงท้องก็เหมือนเลขหนึ่งนะครับนี่ฮะนี่ เหมือนกันกับเนื้อตะกั่วพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สิงคอยาวหลวงพ่อกวยเนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อฝาบาทนะครับ เรื่องพุทธคุณจะเด่นทางด้านปกครองนะครับเนี่ย เป็นเจ้าคนนายคนนะครับนี่องค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ยนี่เป็นพิมพ์กลางนะครับนี่ฮะ นี่สิงคอยาวหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นดาวอย่างนี้นะครับตรงท้องก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับนี่ มีรอยประกบเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่มีรอยประกบนะครับ อันนี้ปี21นะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามา องค์นี้นะครับนี่องค์นี้จะเป็น เหรียญหลังเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์นองสร้างนะครับเนี่ย จะตอกโคดนะนะครับตรงสังคตินะครับตรงนี้ปี35นะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวปลุกเสกนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับองค์นี้นะครับพุทธคุณ ดีมากนะครับนี่ฮะ ก็ได้มาก็เอาเลยเอามาเปิดแบ่งปันให้ทุกท่านเผื่อท่านใดสนใจนะครับ เดินทางแคล้วคลาด อันนี้จะเป็นโค้ดนะนะครับอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับหลวงปู่ทวด องค์ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ พิมพ์เล็กนะครับเนี่ยนี่ด้านล่างจะเป็นกุมารนะครับ นี่ขุนแผนไข่ผ่าซีกหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินสีแดงนะครับดินขวยปูดินเกล็ดป่าดินเกล็ดท่านะครับ เนี่ยพุทธคุณดีมากนะครับเนี่ยดีทางเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับ ป้องกันภัยป้องกันคุณไสยต่างๆนะครับ นี่แล้วก็องค์ต่อมานะครับ นี่ผงสุพรรณนะครับเนี่ยพระผงสุพรรณเนื้อผงพุทธคุณแก่น้ำมันถือว่าเป็น เนื้อที่หายากนะครับเนี่ยเป็นเนื้อที่สร้างน้อยนะครับเนี่ยพระผงสุพรรณหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์นี้นะครับนี่ด้านหลังดูนะครับ มีความแห้งเก่านะครับเนี่ย บางองค์ก็จะมองเห็นรอยนิ้วมือนะครับรอยปาดนะครับกดเป็นธรรมชาตินะครับ นี่พระผงสุพรรณก็เป็นพระที่หนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะเป็นทูโทนนะครับนี่ฮะ นี่ของหลวงพ่อกวยนะครับนี่สร้างน้อยนะครับนี่ท่านก็กดเองนะครับกดด้วยลายมือนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะด้านหลัง ด้านหน้านะครับจะเห็นพิมพ์ทรงได้ชัดเจนนะครับท่านสร้างไว้หลายแบบนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ท่านเอามากดล้อเลียนพิมพ์ของท่านนะครับเนี่ย นี่ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับนี่ องค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับพระศิวลีองค์จ้อยนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์มีย่ามนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ฮะ หายากนะครับเนี่ยพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์องค์จ้อยพิมพ์เล็กนะครับเนี่ย ถือไม้เท้ามีย่ามแบกกรดสะพายบาทอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับจะมีรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาติด้านในดูมวลสารนะครับเนี่ยมวลสารผสมต่างๆหนึ่งในนั้นก็มีผงของวัดระฆังนะครับนี่ฮะผสมอยู่ด้วยนะครับ เรื่องเสน่ห์เมตตาโชคลาภดีมากนะครับหายากนะครับ เนื้อนี้หายากมากนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็นนี่ขุนแผนไข่ผ่าซีกเนื้อผงใบลานนะครับ นี่ฮะ นี่ด้านหลังจะมองเห็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ สร้างน้อยนะครับสร้างไม่มากนะครับนี่ สวยงามมากนะครับเรื่องเสน่ห์เมตตานะครับเนี่ยดีมากนะครับ องค์ต่อมาก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับนี่ฮะเป็นทูโทนเลยครับนี่หลังแอนๆอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับดินกองละเอียดสีแดงนะครับเป็นทูโทนตรงนี้ก็เกิดจากการเผานะครับเนี่ย เป็นสีเทาๆนะครับนี่มีกลิ่งด้วยนะครับนี่ฮะ นี่เรื่องโชคลาภนะครับ แล้วก็มาดูชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นมีดนะครับเนี่ย มีดนี้ก็ย่างสร้างในยุคปี21นะครับเนี่ย มีดหลวงพ่อกวยนะครับปี21นะครับ นี่จะเป็นกามช้างนะครับไม่ใช่งานะครับแต่ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ เนี่ยเนื้อจะฉ่ำอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อเขาบอกเป็นเนื้อกามช้างนะครับนี่ฮะ นี่ดูด้ามนะครับนี่ดูความเก่านะครับให้ดูก่อนนะครับนี่อันนี้จะเป็นสองกษัตริย์นะครับ นี่ เห็นไหมครับจะเป็นสองกษัตริย์แหมนะครับ แหมก็สองกษัตริย์นะครับ นี่ สวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูใบนะครับนี่ ต่อคมชัดนะครับ นี่ดูความเก่านะครับนี่ เป็นมีดปากกานะครับสร้างประมาณปี21นะครับ ในงานปิดทองฝังลูกนิมิตของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ นี่ กันคุณใส แก้เสนียดจังไรทำน้ำมนต์เสน่ห์เมตตานะครับดีมากนะครับนี่เป็นมีดปากกานะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับ เนี่ยปอกนี่สวยนะครับใสเลยนะครับเนี่ยเก่ามันใสเลยนะครับเป็นเขาบอกเป็นกามช้างนะครับนี่ฮะส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่งานะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นกามนะครับเป็นกามช้างนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับ นานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย สวยงามนะการตอกก็มีการ ลงคมชัดนะครับนี่ฮะ นี่พุทธคุณดีมากนะครับเนี่ยมีดปากกาหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0966731624 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0991841563 นะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ